เพื่อนบ้านทยอยเข้ามาพูดคุยและให้กำลังใจนางอมรอัครศรีแม่ของผู้เสียชีวิตที่บ้านพักในตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองหนองบัวลำพูหลังทราบข่าวว่านายสนธยาอัครศรีหรือมอสเสียชีวิตจากการยืนยันของทางการอิสราเอลค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่แรงงานจังหวัดและเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมเข้ามาให้คำแนะนำในการรับสิทธิ์เยียวยาซึ่งกรณีเสียชีวิตจะต้องได้รับเงินช่วยเหลือประมาณ 40,000 บาท นางอมรบอกว่าติดต่อกับลูกชายครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปีที่แล้ว ต่อมาเห็นคลิปการสู้รบในอิสราเอล และเห็นภาพลูกชายคล้ายกับถูกจับเป็นตัวประกันเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม แม้ว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ทำใจว่าลูกชายอาจเสียชีวิตแต่เธอก็ยังรอคอยอย่างมีความหวังว่าลูกชายอาจจะยังมีชีวิตเพราะไม่มีรายงานพบศพ กระทั่งเมื่อวานนี้ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของลูกชายกลับได้รับข่าวร้ายยืนยันว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว ที่สำคัญอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งร่างของลูกชายกลับมาโดยเร็วเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ก็แม่ก็ถามอยู่ว่าสิให้แม่เฮ็ดแนวใดแม่เพิ่นก็บอกให้แม่รอ ถ้าว่าทางกงสุล ทางพุ่นเพิ่นสิดำเนินการให้ทุกอย่างเพิ่นว่าจั่งซี้ แม่ก็เลยว่าเอ้าแต่กี้ก็ให้แม่รอบัดตายแล้วจั่งสิให้แม่รออยู่ติแม่ก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
อีกด้านหนึ่งครับผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านโนนสำราญอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวของนายสุทธิศักดิ์ปรินทลักษณ์แรงงานที่เสียชีวิตครับมีนายทองมาอายุ 73 ปีและนางออนอายุ 75 ปีพ่อและแม่อยู่ที่บ้านนะครับ ชาวบ้านช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ครับเพื่อจัดงานศพให้กับนายสุทธิศักดิ์และกำลังเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น นายทองมาบอกว่าช่วงเย็นวานนี้ครับเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายเสียชีวิตซึ่งตนเองก็ทำใจได้บ้างนะครับขณะที่นางออนเสียใจมากแม้จะทำใจไว้ล่วงหน้าแล้วอยากจะให้ทุกคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันได้รับการปล่อยตัวครับเพราะทุกคนเป็นคนสู้ชีวิตหนีความยากจนไปทำงานในต่างแดนหวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่อยากให้เกิดความสูญเสียกับครอบครัวอื่นอีกครับ
ผมเริ่มทำใจทับพุ่นละ เพราะว่าเขาจับตัวไป ผมว่าจะตายทั้งคนผมว่า เพราะว่าเขาระเบิดแคมป์เนาะ เขาโทรมาบอกผมเขาระเบิดแคมป์ ผมว่าจะตายทั้งคนแต่ว่าที่เจ็บอยากให้ปล่อยอยู่อยากให้ปล่อยเบิด ผมว่า คนไทยเขาไปทำงาน เป็นหยังต้องจับไป จังไหนต้องจับเป็นตัวประกันไป
ส่วนแม่และลูกสาวของนายวัชระศรีอ้วนหรือตีชาวจังหวัดอุดรธานีแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันยังคงติดตามข่าวสารและหวังว่านายวัชระจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ แม่บอกว่า 7 เดือนที่ผ่านมายังเฝ้ารอคอยลูกชายจะได้รับการปล่อยตัว
อีพอรถมาแล้ว มาแต่อั่นส่งแม่น้องแล้ว อันนี้ตัวกันเนี่ยเสีย
ส่วนหลานสาวยังมีกำลังใจดีและยังรอพ่อกลับบ้านเสมอค่ะ
ว่ามันบ่ลงมาแต่ยังว่า บ่แม่นดอกบ่ดีคันมาเขาบ่แอบ
ถ้าคลิปนี้นะคะไปฮอดรัฐบาลไทยก็ดี ไปฮอดรัฐบาลอิสราเอลก็ดี ก็ขอฝากนะคะ ขอฝาก คลิปนี้ถึงจะไปฮอดลูกก็ดีก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เห็นคลิปนี้ซอยเหลือคนไทยซอยเหลือตัวประกันทุกคนให้ปลอดภัยกลับมาบ้านหาพ่อแม่ ฝากถ้าคลิปนี้ไปฮอดลูกชายเนาะถ้าลูกเห็นแม่น่ะ แม่ก็ยังเป็นห่วงก็ยังฮักลูกเสมอยังรอว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
ด้านโฆษกกองทัพอิสราเอลบอกว่าตัวแทนกองทัพและกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลได้แจ้งครอบครัวของนายสนธยาอัครศรีและนายสุทธิศักดิ์ปรินทลักษณ์ซึ่งเป็นตัวประกันว่าทั้งสองคนถูกกลุ่มฮามาสสังหารที่คิมบุตแบอารีในระหว่างการโจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วครับซึ่งกลุ่มฮามาสนำศพของทั้งคู่กลับไปในกาซา ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศยืนยันนะครับว่าได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟ
ซึ้งครอบครัวของผู้เสียชีวิต โดยสถานเอกอัครราชทูต
ว่าคณะกรรมการด้านการประเมินสถานภาพตัวประกันของรัฐบาลอิสราเอล พิจารณาจากหลักฐานแวดล้อมที่เชื่อถือได้ทั้งข้อมูลข่าวกรองและการปฏิบัติการภาคพื้นดินของทหารอิสราเอลในกาซาโดยแจ้งว่าตัวประกันคนไทย2คนเสียชีวิตจากทั้งหมด8คนที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวครับ
รัฐบาลไทยแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและย้ำถึงการเรียกร้องให้ปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดโดยเร็วที่สุดซึ่งรวมถึงตัวประกันคนไทยอีก6คนนอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อบรรลุการเจรจาและนำไปสู่การแก้ไขวิกฤตด้านมนุษยธรรมในกาซาโดยทันทีค่ะ ขณะที่กรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศยืนยันกับทีมข่าวไทยPBS ระบุว่าขณะนี้ยังไม่พบร่างของคนไทยทั้งสองคนซึ่งทางการอิสราเอลยืนยันข้อมูลจากหลักฐานแวดล้อมต่างๆเท่านั้น กองทัพอิสราเอลระบุว่าเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมกลุ่มฮามาสสังหารคนไทย 39 คนและจับไปเป็นตัวประกันในกาซาอีก 31 คนในจำนวนนี้ 23 คนได้รับการปล่อยตัวในระหว่างการพักรบเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วส่วนอีก 8 คนรวมถึงผู้เสียชีวิตน่าจะยังอยู่ในกาซา